ในวันนี้นะครับเราอยู่ในซีรีส์ Elliott Wave Lite ซึ่งเป็นโมเดลการเรียนรู้เพื่อมือใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับ โดย episode นี้นะครับเราอยู่ในหัวข้อของหลักการแยกย่อยหรือว่า Sub-Concept ของ five Wave แบบ Trend นะครับ แล้วก็ก่อนจะไปเริ่มนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู episode ที่แล้วเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูได้ ด้วยการคลิกที่ตัว i บนขวาของคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมพิชเองนะครับจาก Elliott Wave Revolution ในวันนี้นะครับเราอยู่ใน อี พี ที่ ห้า แล้ว ในบทเดิมนะครับก็คือ Wave Patterns and Structure นะครับก็คือรูปแบบแล้วก็โครงสร้าง ซึ่งในวันนี้นะครับเราอยู่ในหัวข้อของหลักการแยกย่อยนะครับหรือว่า Sub-Concept ของ five Wave แบบ Trend อ่ะมาดูสไลด์แรกกันเลยนะครับหลักการแยกย่อยเนี่ยหรือว่า Sub-Concept เนี่ยมันก็จะเป็นหลักการที่มันรองลงมาจากกฎหลัก นอกจากกฎหลักที่มันสำคัญที่สุดแล้วเนี่ยหลักการรองพวกเนี้ยมันก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเราอะเช็คกฎโครงสร้างตั้งแต่แรกใช่ไหมแบบกฎหลักอย่างเงี้ยแล้วถ้ากฎหลักมันผ่านอะเราค่อยมาดูหลักการย่อย แต่ถ้าเริ่มต้นเช็คโครงสร้างราคาแล้วโครงสร้างราคามันไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหลักเนี่ยที่แบบอยู่ใน อี พี ที่แล้วอะแสดงว่ามันก็ไม่ใช่ five wave แบบ trend ละก็ไม่ต้องมาดูตรงนี้เออแค่นั้นเองนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาได้เรียนรู้เนี่ยห้าหัวข้อก็คือหนึ่งนะ push wave longest concept สองก็คือ pull wave alternation concept สามก็คือ pull wave overlap concept สี่ก็คือ trend line concept ห้าก็คือ confirmation concept นะครับหัวข้อที่หนึ่งถึงสามเนี่ยมันจะเกี่ยวกับโครงสร้างของ เอส หนึ่งถึงห้า เป็นหลัก ส่วนหัวข้อที่สี่เนี่ยจะเกี่ยวกับการพาด trend line เพื่อดูโครงสร้างให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับส่วนข้อที่ห้านี่ก็คือจะเป็นการยืนยันการจบนะครับโดยห้าหัวข้อนี้นะครับอย่างที่บอกไปเลยว่ามันต้องเป็นสิ่งที่พิจารณาเมื่อชุดโครงสร้างที่เราเจอเนี่ยมันผ่านกฎหลักแล้วเท่านั้น เพื่อที่มันจะทำให้เราอะสามารถจัดระเบียบโครงสร้างที่มันผ่านกฎหลักมาแล้วอะได้อย่างเป็นระบบแล้วก็มีความน่าเชื่อถือรวมทั้งเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเรามาดูอันแรกกันเลยนะครับก็คือ push wave longest concept หลักการนี้นะครับใช้อธิบายถึงความยาวของคลื่นที่เป็น push wave ในชุด five wave ประเภท trend อ่านะครับก็คือในใน five wave เนี่ยแบบ trend อ่ะมันจะมี push wave สาม คลื่นใช่ไหมก็คือ เอส หนึ่ง เอส สาม เอส ห้า ซึ่งโดยปกติทั่วไปอ่ะในชุด five wave อ่ะมันจะมีความยาวของคลื่นที่เป็น push wave อ่ะที่มันต่างกันออกไป เช่นบางที เอส หนึ่ง เนี่ยก็ยาวสุดในชุดนะยาวสุดเนี่ยเทียบกับอะไรก็เทียบกับ สาม แล้วก็ ห้า นั่นแหละนะครับหรือบางที เอส สาม เนี่ยอาจจะยาวที่สุด หรือบางที เอส ห้า เนี่ยก็ยาวที่สุดก็ได้ หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะเจอประเภทที่แบบ push wave ทุกคลื่นอ่ะมันมีความยาวในด้านราคาเท่ากันหมดเลยก็มี แต่ว่าเจอได้น้อยมากๆเลยนะครับส่วนใหญ่มันก็จะมีคลื่นใดคลื่นหนึ่งที่มันยาวกว่าออกไปนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเราเห็นไหมเนี่ย เอส หนึ่ง longest ใช่ไหมหนึ่งยาวสุดใช่ไหม เอส สาม longest ก็คือ สาม ยาวสุด เอ เอส ห้า longest ก็คือ เอ เอส ห้า ยาวสุด แล้วก็ไอ้พวกที่เท่าๆกันเนี่ยก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าเกิดขึ้นได้น้อยนะครับดังนั้นจำไว้ก่อนเลยนะว่าในรูปแบบ five wave ประเภท trend อ่ะมันจะมีรูปแบบย่อยหลักๆเนี่ยสามรูปแบบก็คือ หนึ่ง ยาวสุด สาม ยาวสุด ห้า ยาวสุดอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ถัดมานะครับก็คือ pull wave alternation concept นะครับหรือว่าการสลับขนาดด้านความใหญ่หรือเล็กที่เกิดขึ้นของ pull wave นั่นเองนะครับซึ่งไอการสลับเนี้ยมันจะขึ้นอยู่กับว่า push wave ไหนที่มันยาวที่สุดนะครับหรือว่าอันไหนที่มันแบบ longest นะครับอันไหนมันยาวสุดประมาณนั้นนะครับอ่าอันแรกนะถ้าสมมติว่า เอส หนึ่ง เนี่ยมัน longest หรือว่ามันยาวสุดอ่ะมันมีแนวโน้มว่า เอส สอง อ่ะมันจะมีการใช้ระยะเวลาที่มันนานกว่า เอส สี่ เช่น เอส สอง อ่ะอาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ สิบ วันอย่างเงี้ยใช่ไหม เอส สี่ อาจจะใช้ระยะเวลาแค่แบบ สี่ วันอย่างเงี้ยเพราะว่า เอส หนึ่ง มัน longest มันมีแนวโน้มว่ามันจะใช้ระยะเวลาที่มันนานกว่า เอส สี่ อ่าแต่ถามว่ามันจะเท่ากันหรือมากกว่าได้ไหมอ่ะมันก็ได้เนี่ยเห็นปะแต่อาจจะเท่ากันหรือมากกว่าก็ได้นะครับส่วนในกรณีถ้าแบบ เอส สาม มัน longest ใช่ไหมมันก็มีแนวโน้มว่า เอส สอง อ่ะมันจะใช้ระยะเวลาที่มันนานกว่า เอส สี่ ได้อ่าแต่ถามว่ามันเท่ากันได้ไหมมันก็เท่ากันได้นะครับหรือว่า เอส สี่ มันอาจจะนานกว่าก็ได้นะครับส่วน เอส ห้า longest เนี่ยนะครับหรือว่า เอส ห้า มันยาวสุดเนี่ยมันมีแนวโน้มอย่างมากนะนะครับย้ำว่าอย่างมากว่า เอส สี่ อ่ะมันจะมีการใช้ระยะเวลาที่มันนานกว่า เอส สอง อ่านะครับแต่ถามว่ามันมันมีแบบว่าเอ่อเท่ากันไหมมันก็มีแหละแต่ว่ามันน้อยส่วนใหญ่แบบว่าไอ้เจ้า เอส สี่ อ่ะมันจะใช้ระยะเวลาที่มันนานกว่าไปเลยนะครับประมาณนั้นนะครับทีนี้ เอส ห้า มันสั้นล่ะอันนี้ก็จะไม่ได้เกี่ยวกับด้านเวลาละนะครับก็คือมันมีแนวโน้มว่า เอส สี่ อ่ะมันจะมีการย้อนกลับคลื่นสามนะครับ เอส สาม อ่ะเยอะเช่นแบบลงไปลึกแบบ ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือถ้า เอส หนึ่ง เอส สาม เอส ห้า เนี่ยมันเท่ากันหมดเลยอ่ะคือ เอส สอง เอส สี่ อ่ะมันก็จะเป็นยังไงก็ได้เออถ้ามันเท่ากันหมดเลยนะนะครับก็เนี่ยอ่ะเนี่ยอันนี้ตัวอย่างเห็นป่ะเนี่ย เอส หนึ่ง longest ใช่ไหมก็คือ เอส สอง ก็จะใช้ระยะเวลาที่มันนานกว่าเออนะครับหรือว่า เอส สาม longest เนี่ยมันก็มีแนวโน้มว่า เอส สอง อ่ะมันก็จะใช้ระยะเวลาที่มันนานกว่าเหมือนกันแต่ในกรณีของ เอส ห้า longest อย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสว่า เอส สี่ อ่ะมันจะใช้ระยะเวลาที่มันนานกว่า เอส สอง ได้อ่านะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ เอส ห้า shorter ก็คือ เอส ห้า สั้นกว่า เอส สี่ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับด้านเวลาละอันนี้มันจะเกี่ยวกับด้านราคาแทนก็คือมันมีโอกาสว่า เอส สี่ อ่ะมันจะย้อนกลับ เอส สาม เยอะเช่นแบบลงไปลึกเลย ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด อะไรอย่างเงี้ยส่วนในกรณีถ้าสมมุติว่าแบบ เอส หนึ่ง เอส สาม เอส ห้า มันเท่ากันอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีความน่าจะเป็นอะไรแล้วก็ต้องย้ำไว้นะว่ามันคือความน่าจะเป็นเท่านั้นนะมันไม่ใช่กฎคืออย่างที่ผมวงเล็บไปว่ามันอาจจะเท่ากันหรือว่าใหญ่กว่าก็ได้นะครับแต่ว่ามันคือความเป็นไปได้ที่มันเกิดขึ้นบ่อยเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่กฎแต่มันคือความเป็นไปได้ที่มันเกิดขึ้นบ่อยอ่าประมาณนี้ไม่ได้ยากเอาไปใช้ดูเป็นแนวทางได้เวลาเรานับคลื่นนะครับเช่นแบบสมมุติว่าเอ่อ เอส หนึ่ง มันยาวสุดอย่างเงี้ยแล้วไอ้ เอส สอง อ่ะมันมันใช้เวลาน้อยกว่า เอส สี่ มากๆอย่างเงี้ยก็ให้ระวังว่าเราอาจจะนับผิดเอออะไรประมาณนี้อันนี้คือวิธีใช้งานนะครับถัดมามาดูอีกหลักการหนึ่งที่ชื่อว่า pull wave overlap concept หลักการนี้อธิบายถึงการที่คลื่นสี่เนี่ยมันมีการย้อนกลับ เอส สาม เยอะมากนะครับเนี่ยคลื่นลำดับที่สี่นะมันย้อนกลับ เอส สาม เยอะมากก็คือเนี่ยนี่เป็น เอส สาม ใช่ไหม เอส สี่ เนี่ยย้อนกลับ เอส สาม เยอะจนมันลงมาอยู่ในโซนของคลื่นหนึ่งก็คือเนี่ยนี่คือ เอส หนึ่ง longest ใช่ป่ะ เอส หนึ่ง ยาวสุด เอส สี่ เนี่ยพอมันย้อนกลับใช่ไหมมันเป็นมันเป็น pull wave อะมันต้องย้อนกลับมันดันย้อนกลับลึกมากจนมาโดนแบบเกินหัวหนึ่งเลยเห็นป่ะซึ่งถามว่าแล้วมันมีผลอะไรไหมก็ไม่มีผลมันลงมาเกินได้นะแต่ว่าขอแค่สี่เนี่ยไอ้เจ้า เอส สี่ เนี่ยห้ามยาวกว่า เอส สาม ห้ามแบบหลุดหลุดไปเลยอย่างเงี้ยไม่เอาต้องสั้นกว่าเสมอเออนะครับก็คือจะเป็นช่วงพักตัวเพื่อขึ้นต่อนั่นแหละอะไรประมาณนั้นมันไม่มีผลอะไรเลยแต่ยังคงต้องถูกต้องตามเงื่อนไขอื่นๆอยู่นะครับเพราะว่าเขียนตรงนี้ขึ้นมาเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจอาจจะแบบไม่ get เวลาไปเจอพวก เอส สี่ มันลงลึกๆแบบเนี้ยนะครับมันลงมันลงมันลึกได้ลงมาเกิน เอส หนึ่ง ได้แต่ว่าเงื่อนไขเพิ่มเติมก็คือมันจะไม่ได้ยาวกว่า เอส สาม นะมันต้องสั้นกว่า เอส สาม เสมอในด้านราคานะมันจะไม่ได้แบบว่าแบบเรียกว่าไงอะลงแบบลงไปเลยอะไม่ใช่มันก็ต้องอยู่ในช่วงที่เป็น เอส สี่ ได้อยู่ถึงขึ้นได้ประมาณนี้นะครับถัดมาก็คือเรื่องของ Trend Line Concept อีกหนึ่งสิ่งที่มันสำคัญไม่แพ้กันอ่ะคือเรื่องของ Trend Line หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องรองแล้วมันก็ไม่สำคัญแต่อย่างไรก็ตามอ่ะมันช่วยเราอ่ะนับคลื่นได้ง่ายขึ้นจริงๆนะจากประสบการณ์นะครับโดย Trend Line ในรูปแบบ ไฟว์ wave ประเภท Trend เนี่ยเราจะแบ่งเป็นสามอย่างก็คือ Trend Line ศูนย์ เอส สอง Trend Line เอส หนึ่ง เอส สาม Trend Line เอส สอง เอส สี่ อันแรกก็คือการพาดจากจุดเริ่มต้นของหนึ่งไปยังจุดสิ้นสุดของสองอันที่สองก็คือการพาดจากจุดสิ้นสุดของหนึ่งไปยังจุดสิ้นสุดของสามอันสุดท้ายก็คือการพาดจากจุดสิ้นสุดของสองไปยังจุดสิ้นสุดของสี่แค่นี้เองนะครับซึ่ง trend line ทั้งสามเนี่ยมันจะมีประโยชน์แตกต่างกันออกไปเช่น ศูนย์ เอส สอง เนี่ยมันก็จะใช้เช็คว่า เอส สาม เนี่ยเกิดขึ้นหรือยังนะครับ เอส หนึ่ง เอส สาม เนี่ยก็จะใช้เช็คว่ามีแนวรับแนวต้านตรงไหนบ้างนะครับ เอส สอง เอส สี่ ก็จะใช้เช็คว่าโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยมันจบหรือยังเดี๋ยวมาดูตัวอย่างเริ่มกันที่ ศูนย์ เอส สอง กันเลยนะครับ Trend line ศูนย์ เอส สอง เนี่ยมีประโยชน์มากในการเช็คว่า เอส สอง นั้นๆเนี่ยจบจริงๆหรือยังหรือว่า เอส สาม เนี่ยเกิดขึ้นหรือยังโดยเงื่อนไขก็คือสมมุติว่าเราเจอช่วงราคาที่มันขึ้นมาเป็น เอส หนึ่ง ใช่ไหมแล้วมันมีการพักตัวเป็น เอส สอง แล้วราคาเริ่มมีการเด้งนิดนึงแล้วเราสงสัยว่า เอส สอง เนี่ยจบตรงไหนหรือเปล่าให้เราพาด trend line จากศูนย์ตรงนี้เนี่ยศูนย์ก็คือจุดเริ่มต้นของ เอส หนึ่ง นั่นแหละไปยังจุดสิ้นสุดที่เราคิดว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นจุดสิ้นสุดของ เอส สอง หรือเปล่าเงื่อนไขก็คือถ้ามันถ้า เอส สอง จบจริงๆอะราคามันจะวิ่งไปเลยเออมันจะวิ่งไปเลยมันจะไม่แบบยึกยือยึกยือยึกยืออ่ามันจะวิ่งไปเลยนะมันมันจะไม่มายุ่งกับ trend line ที่เราพาดไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่ลงมาเบรกเออแค่นี้นะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าราคาวิ่งไปเลยเนี่ยแสดงว่า เอส สอง มันจบจริงแล้วก็ เอส สาม ก็เกิดจริงๆแต่ในกรณีถ้าแบบมันมาใช่ไหมเนี่ยปึ๊บปึ๊บเป็น เอส หนึ่ง เอส สอง ใช่ปะเนี่ย เอส สาม ขึ้นมาตรงเนี้ยมันยังเป็น เอส สาม ไม่ได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เอส สาม อ่ะต้องยาวกว่า เอส สอง ไงตามกฎหลักจำได้ไหมเออมันขึ้นมาแค่นี้แล้วมันลงต่อมา break trend line ตรงเนี้ยแสดงว่า เอส สอง เนี่ยมันยังไม่จบอ่านี่หลักการการใช้งานนะครับคือถ้ามันจบจริงๆอ่ะราคามันจะพุ่งไปเลยมันจะไม่มายุ่งกับ trend line ศูนย์ เอส สอง เลยมันจะพุ่งไปเลยอะไรประมาณนี้อันนี้หลักการการใช้งานที่เรียบง่ายมากๆนะครับต่อมาคือ trend line เอส หนึ่ง และ เอส สาม Trend line เอส หนึ่ง และ เอส สาม เนี่ยมันจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรมาก นอกจากการใช้ดูแนวรับแนวต้าน แล้วก็ช่วยให้มือใหม่อย่างเราๆเนี่ยจำรูปแบบได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ก็อย่างแรกก็คือใน เอส หนึ่ง longest อะถ้าเราพาด trend line เอส หนึ่ง ถึง สาม บวกกับ เอส สอง ถึง เอส สี่ เนี่ย เรามักจะได้ลักษณะเป็นลิ่ม ก็คือถ้าเราพาดจากแบบ เอส หนึ่ง ใช่ไหมไป เอส สาม เอส สอง ไป เอส สี่ อ่ะเนี่ย เราจะได้เป็นลิ่ม นะครับ ส่วน เอส สาม longest เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบเรียกว่าไงมันจะไม่ได้เป็นลิ่มแบบนี้ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบขนานกัน เอส ห้า longest ก็จะมีการแบบ เรียกว่าไงอ่ะมันจะกว้างออกเหมือนกับโทรโข่งมันจะขยายออกไปเวลาพาดพร้อมกันนะนะครับส่วน เอส ห้า shorter นี่ก็เหมือนกับ เอส สาม longest ก็คือมันจะแบบเป็นลักษณะเป็นแบบขนานกันมากกว่ามันมันมันจะไม่ได้เป็นลิ่มๆเหมือนกับอันแรกแล้วก็จะไม่ได้แบบโทรโข่งเหมือนกับ เอส ห้า longest เออนะครับสำคัญ เอส ห้า shorter เนี่ยมันเกิดได้เฉพาะเมื่อ เอส สาม longest เท่านั้นนะอ่ะก็คืออ่า เอส หนึ่ง เนี่ย longest ใช่ปะ มันอาจจะมีเงื่อนไขหลักก็คือ หนึ่ง มันยาวสุดใช่ไหมแต่ว่า เอส ห้า มันจะสั้นกว่านี้ไม่ได้ มันต้องยาวกว่าเสมอ ยาวกว่า เอส สี่ เสมอ แต่ในกรณีของ เอส สาม longest อ่ะมันสามารถเกิดได้คือมันจะเป็น เอส สาม longest ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอาจจะเป็น เอส ห้า shorter เพิ่มก็ได้เออนะครับคือจำไว้ว่า เอส ห้า shorter เนี่ยมันเป็นเงื่อนไขที่มันแยกออกมา รูปแบบหลักๆมี สาม รูปแบบก็คือ เอส หนึ่ง longest เอส สาม longest เอส ห้า longest นะครับแต่ว่า เอส ห้า shorter เนี่ยหรือว่า เอส ห้า สั้นกว่าเนี่ยมันจะสื่อถึงว่า ห้า มันสั้นกว่า ซึ่งในกรณี ห้า สั้นกว่าเนี่ยมันจะไปเกิดในเฉพาะในกรณีของ เอส สาม longest เท่านั้น มันเป็นเงื่อนไขเสริมเท่านั้นนะ การดูแนวรับแนวต้านเนี่ยก็ดูง่ายๆก็คือสมมติว่าเราพาดจาก เอส หนึ่ง ไป เอส สาม ใช่ไหม เราจะได้ trend line ตรงนี้ออกมา ซึ่งไอ้เจ้า เอส ห้า ที่มันขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะไปติด trend line ตรงนี้แล้วเด้งลงเพื่อจบชุดก็ได้ หรือเนี่ยอย่างอย่างชุดเนี้ย ปุ๊บถึงนี้ใช่ไหมเป็น trend line เอส ห้า อาจจะขึ้นมาติดตรงนี้ เราเด้งลงก็ได้เห็นไหมก็เป็นแนวต้านได้ นะครับอันนี้ก็เหมือนกันก็เป็นแนวต้านได้เหมือนกันนะครับแต่อันนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะว่า เอส ห้า มัน shorter ไง มันจะไม่ได้ขึ้นไปแบบโดน trend line ข้างบนมันก็จะแบบไม่ได้แบบ มีการแตะเป็นแนวต้านอะไร อ่ะประมาณนี้นะครับไม่ได้ยากเนาะนะครับไม่ได้ยากนะครับจำเอาไว้ว่า เอส ห้า shorter เนี่ยมันเป็นเงื่อนไขเพิ่มเติมเท่านั้น มันไม่ได้เป็นแบบว่ารูปแบบแยกย่อยเหมือนกับพวกนี้นะครับมันเป็นเงื่อนไขเพิ่มเติมสำหรับ เอส สาม longest เท่านั้น ก็คือ เอส สาม longest เนี่ย ไอ้ห้าปกติมันก็จะยาวกว่า สี่ แต่บางทีมันอาจจะสั้นกว่า สี่ ก็ได้ ซึ่งพอมาสั้นกว่า สี่ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหม เออแบบนี้นะครับทีนี้ถัดมาคือ trend line เอส สอง และ เอส สี่ อันเนี้ยมีประโยชน์ที่สุดเพราะว่ามันใช้เช็คได้หลายอย่าง อย่างแรกนะ ถ้าเราพาด trend line เนี่ยพาดจากจุดสิ้นสุดของ เอส สอง ไปยังจุดสิ้นสุดของ เอส สี่ เนี่ยนะครับ segment ที่ สอง ไปยัง segment ที่ สี่ ตรงเนี้ยมันไม่ควรมีส่วนไหนของคลื่น เอส สาม หรือคลื่น เอส ห้า มายุ่งกับ trend line เอส สอง เอส สี่ นะครับก็คือเนี่ย พาดปุ๊บใช่ไหม เอส สอง ตรงนี้ เอส สี่ ตรงเนี้ยมันไม่ควรมีส่วนใดแบบส่วนหนึ่งของ เอส สาม ก็คือเนี่ยเป็น เอส สาม ใช่ปะคลื่นย่อยมันไม่ควรมายุ่ง แต่ มันมายุ่งได้ไหมมันก็ได้แต่มันมักจะไม่ได้เกิดบ่อยขนาดนั้น คือในกรณีถ้าเราพาดจาก เอส สอง ไป เอส สี่ แล้ว trend line ของ เอส สอง เอส สี่ เนี่ยโดนแบบ เอส สาม มายุ่งอย่างเงี้ยเห็นปะเนี่ยคลื่นย่อยใน เอส สาม นะมันมายุ่งอย่างเงี้ยให้เรานับใหม่เราลองเราลองพาดพาดแบบพาดใหม่ ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่เออแต่ในบางกรณีมันจะมีบางอย่างที่มันบังคับให้เรานับอย่างอื่นไม่ได้เลย เราก็ต้องนับไปโดยที่ไม่ต้องสนใจเรื่อง trend line อ่ะแต่หลักๆก็คืออ่าให้จำไว้ว่า เอส สอง กับ เอส สี่ เนี่ยควรจะ clean นะครับควรจะแบบไม่โดนอะไรมายุ่งอย่างตรงเนี้ย เอส สาม เนี่ยขึ้นไปเลย เอส ห้า ก็ขึ้นไปเลยไม่ได้มีอะไรมายุ่ง ในกรณี เอส ห้า บางทีอาจจะลงมายุ่งก็ได้ แต่ปกติก็จะไม่ได้ลงมายุ่ง แต่ก็อย่างที่บอกว่าบางกรณีเนี่ยอาจจะลงมาโดนได้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยชุดไฟแบบเทรนด์มันจะวิ่งแรง มันจะไม่ค่อยมาโดนเท่าไหร่ เออ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือการเช็คจบนะครับ ก็คือเมื่อจบคลื่น เอส ห้า แล้วใช่ไหม ราคาควรมีการลงมา break trend line เอส สอง เอส สี่ เนี่ย เอส สอง เอส สี่ โดยใช้ระยะเวลาที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ เอส ห้า ใช้ เช่น เอส ห้า ใช้เวลา สิบ วันใช่ไหม สมมติว่าตรงนี้ที่มันลงมาเบรกใช้เวลา ห้า วัน อันนี้ก็น้อยกว่า หรือจะเป็น สิบ วันเท่ากันก็ได้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถามว่ามันมากกว่าได้ไหม มันก็มากกว่าได้ แต่ว่ามันอาจจะต้องเรียกว่าไงพิจารณาเพิ่มเติมในกรณีถ้ามันมากกว่า บางทีมันมากกว่าใช่ไหมมันแบบหมายความว่าตอนมันจบแล้วอะราคามันลงไม่แรง มันออกข้างต่อ มันอาจจะสื่อได้ว่ามันอาจจะไม่ใช่รูปแบบ five wave แบบ trend หรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยอันเนี้ย เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สี่ เอส ห้า ตรงเนี้ยเห็นไหมว่านี่คือสัญลักษณ์ที่มากกว่าใช่ไหมมากกว่า เอส ห้า ก็คือหมายความว่าไอ้ตรงที่มันลงมาเบรกตรงเนี้ยมันใช้ระยะเวลาที่มากกว่า เอส ห้า ใช้ ซึ่งเอาจริงๆมันจบได้ไหมมันก็จบได้ แต่ว่า ในกรณีถ้าเจอแบบมันมันนานกว่าอย่างเงี้ยให้ระวังว่ามันอาจจะไม่ใช่รูปแบบ five wave แบบ trend ให้ระวังไว้นี่คือข้อสังเกตนะ ก็คือโดยส่วนใหญ่มันควรจะวิ่งแรงลงมาเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้สุดท้ายคือเรื่องของ confirmation concept หรือว่าการยืนยันการจบคลื่นนะครับ คือสิ่งที่มือใหม่นะ อันนี้มือใหม่นะเขียนตกนะครับ คือสิ่งที่มือใหม่เนี่ยมักมองข้ามคือการยืนยันโครงสร้างรูปแบบ คือหลังจบแล้วอ่ะ มันต้องมีการยืนยันโครงสร้างรูปแบบ ดังนั้นในหัวข้อนี้จะอธิบายการยืนยันโครงสร้างรูปแบบแบบเข้าใจง่ายๆ ดังนี้ หนึ่งนะ การยืนยันเนี่ยมีสี่เงื่อนไข คือมีการ break trend line เอส สอง เอส สี่ ตามหัวข้อที่แล้ว สอง คลื่น เอส ห้า เนี่ยโดนย้อนกลับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม ก็คือทั้งชุดนะ เอส หนึ่ง ถึง เอส ห้า เนี่ยโดนย้อนกลับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราวัดฟิโบนัชชีในทั้งชุด ถ้ามันโดนย้อนกลับทั้งชุดเนี่ย หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ค่อนข้างชัวร์ละ ชัวร์ที่สุดก็คือข้อสี่ เอส หนึ่ง ถึง เอส ห้า เนี่ยโดนย้อนกลับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า นะครับ เรียงลำดับความชัวร์นะ ถ้าเข้าเงื่อนไขแรกอ่ะคือชัวร์ในระดับหนึ่ง เงื่อนไขที่สองก็ชัวร์มากๆ เงื่อนไขที่สามเนี่ยชัวร์สุดๆเลย เงื่อนไขที่สี่เนี่ยก็คือโคตรจะชัวร์ ชัวร์กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นะครับ นี่ตามนี้เนาะ นะครับ เนี่ยอันนี้คือ break trend line สอง สี่ใช่ไหมเนี่ยอันหนึ่งนะครับสองก็คือเป็นการ ย้อนกลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอส ห้า สาม ก็คือมีการเบรก หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งชุด สี่ ก็คือเบรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทั้งชุดเลย อ่านะครับหลักการแยกย่อยมีประมาณนี้จำไว้นะครับว่าเงื่อนไขพวกนี้เราอะจะใช้ก็ต่อเมื่อมันเป็น five wave แบบ trend เท่านั้นนะครับเราจะไม่ได้ใช้ในรูปแบบ five wave แบบ sideway หรือรูปแบบอื่นๆสำหรับ episode นี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกัน episode หน้านะครับสวัสดีครับ